สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับร้าน Beat Bike Shop ร้านเรารับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถบิ๊กไบค์ทุกรุ่นนะครับร้าน Beat Bike Shop ตั้งอยู่ที่ลำลูกกาคลอง2ซอย19นะครับติดกับโลตัสคลอง2วันนี้ผมจะพามาชม Ducati 796 นะครับ ABS ปี 2014 สีแดงเท่คันนี้ รถสภาพนางฟ้านะครับไม่มีล้มไม่มีชน ไม่มีการเกิดอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะครับสภาพสวย ใสมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมว่า Ducati 796 คันนี้วิ่งมากี่โลแล้วไปชมกัน วิ่งมา 24,280 กิโลนะครับ ไมล์แท้นะครับไม่มีการกอไมล์รับประกัน เดี๋ยวผมจะพามาชมต่อเลยว่า รอบๆคัน ของ Ducati 796 คันนี้ สภาพ เป็นไงมาบ้าง ไปชมกัน จานเบรกหน้าไม่มีเส้นไม่มีรอย สวยครับ ดอกยางหน้าเต็มครับ รถสภาพแฟริ่งสวยนะครับไม่มีแตก สีเดิมโรงงานทั้งคันเลยนะครับ สภาพเครื่องแข็งไม่มีแกะนะครับเดิมๆ ใสมากๆ796เป็นตัวโปรอาร์มนะครับเท่มากๆเห็นล้อเต็มๆ จานเบรกหลังไม่มีเส้นไม่มีรอยสวยครับ ดอกยางหลังเต็มครับ ปั๊มหลังเดิมเป็นปั๊ม ปักข้างมาแล้วนะครับเป็นปั๊มเดิมของจากโรงงานเลยนะครับ โซ่สเตอร์สะอาดสวยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมว่า Ducati 796 คันนี้มีของแต่งอะไรมาบ้าง ไปชมกัน กระจกปลายแฮนด์แต่งครับ มาพร้อมกับก้านเบรกก้านคลัตช์แต่งครับ มาพร้อมกับท่อ SC คู่นะครับแท้ครับแบบลั่นๆ เดี๋ยวผมจะพามาฟังเสียง Ducati 796 จะเป็นยังไงบ้างไปฟังกัน สำหรับเสียงเครื่อง Ducati 796 คันนี้เสียงเครื่องปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปฟังเสียงท่อ SC ว่าจะดังเพราะแบบไหนไปฟังกัน โอ้เสียงท่อแบบลั่นๆเลยนะครับ สำหรับ Ducati 796 คันนี้ระบบไฟติดทุกจุดนะครับ แต่ไฟเลี้ยว ไฟสูงไฟต่ำ ระบบไฟติดทุกจุดนะครับ สำหรับ Ducati 796 ABS ปี 2014 สีแดงเท่คันนี้ ร้านบีทไบค์ช็อปได้ตั้งราคาอยู่ที่ 209,000 บาท ดาว 39,000 บาท ร้านบีทไบค์ช็อปโปรรถสุดประเทศ ฟรีค่าจัด ฟรีโอน ฟรีประกัน ส่งฟรีทั่วประเทศ รถจากหน้าป้าย 10,000 บาทถึง 60,000 บาททุกคันในร้าน รับประกันเครื่องระบบไฟ 1 เดือนเต็ม รีบมาจับจองเป็นเจ้าของได้แล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้กับเพจ บีทไบค์ช็อป ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ